อ่ะนี่ทุกคนผมจะพามาดูคันนี้ Subaru Mini ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันคือรถMazda121 Gen 2 หรือที่เขาเรียกกันว่ารถอาราเล่อะก็คือเอามาแปลงหน้าแปลงหลังเอาท้ายทำเป็น Subaru Mini เลย เฮ้ยโคตรน่ารักเลยอ่ะ นี่มีชื่อไหม
ค่ะมาซารุอิมเปสดาเราเอาคำว่ามาด้ากับซูบารุมาผสมกันค่ะ ก็เลยเป็น
อ๋อ
มาซารุอิมเปสดา <laughs> คันนี้เป็น Mazda121 ค่ะ แล้วก็ทำดัดแปลงเป็นซูบารุค่ะ คันนี้ใช้ part แท้ซูบารุทั้งคันเลยค่ะ จะพามาชมค่ะ เราได้ part แท้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นหางหลังกันชนหน้าฝาครอบสปอตไลท์แล้วก็ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ของซูบารุแท้หมดเลย คันนี้เป็นเครื่อง 4E FT Turbo ค่ะ
ช่วยบอกราคาได้ไหมว่าเบ็ดเสร็จแล้วคันนี้
เบ็ดเสร็จประมาณ 300,000 ค่ะ
รวมรถยังครับ
รวมแล้วค่ะ
รวมรถแล้วคันนี้ถึงประมาณ300,000ซึ่งได้ซูบารุมินิใช้ได้เลยอ่ะ
ใช่ค่ะ ขับ
น่ารัก
ใช้ในประจำวันได้เลยค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ติดตามได้ใน TikTok แล้วก็ Instagram ชื่อว่า FONVR ค่ะ